Apple เตรียมหันมาใช้ชิปที่ผลิตในสหรัฐมูลค่าหลายพันล้านดอลลาร์ในช่วงการปรับห่วงโซ่อุปทาน Apple วางแผนที่จะจัดหาชิปจากสหรัฐอเมริกามากกว่า 19 พันล้านดอลลาร์ในปีนี้ ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของการปรับเปลี่ยนห่วงโซ่อุปทานทั่วโลก เพื่อลดการพึ่งพาจีน และเพิ่มการผลิต iPhone ในประเทศอินเดีย ทิมคุก CEO ของ Apple พูดถึงการพึ่งพา TSMC มากขึ้น ซึ่งกำลังขยายโรงงานในรัฐแอริโซนา 6 แห่ง นอกจากนี้ยังย้ำว่าในอนาคตเนี่ย Apple จะผลิต iPhone สำหรับตลาดสหรัฐเป็นส่วนใหญ่ และจะนำตลาดอินเดียมาแทนที่จีน ซึ่งกำลังเผชิญความเสี่ยงจากนโยบายภาษีของรัฐบาลทรัมป์ในการประชุมหลังประกาศผลประกอบการ Apple ระบุว่า ตลาดอินเดียนั้นถูกพูดถึงเกือบเท่าจีน สะท้อนถึงความสำคัญที่เพิ่มขึ้นของตลาดอินเดียในแผนยุทธศาสตร์ แม้ว่าทิมคุกจะไม่ให้ความคิดเห็นเกี่ยวกับผลกระทบของภาษีนำเข้าสินค้าอิเล็กทรอนิกส์ในอนาคต แต่ CFO ของ Apple กล่าวว่าบริษัทประเมินผลประกอบการภายใต้สมมติฐานว่าอัตราภาษีปัจจุบันยังคงเดิม และสถานการณ์เศรษฐกิจโลกจะไม่เลวร้ายลง รายงานผลประกอบการล่าสุดของ Apple ไม่สามารถลดความกังวลของนักลงทุนได้ โดยเฉพาะยอดขายที่ตกต่ำในจีน ทำให้หุ้น Apple เนี่ยลดลงกว่า 4.2% หลังประกาศผล Apple ได้เร่งขยายการผลิตในประเทศอินเดีย ซึ่งกำลังกลายเป็นตลาดใหม่ที่เติบโต ขนาดยอดขายในจีนลดลง ปัจจุบัน Apple ผลิต iPhone ในอินเดียแล้วประมาณ 20% และคาดว่าภายในสิ้นปีหน้าจะนำเข้า iPhone ส่วนใหญ่ที่จำหน่ายในสหรัฐจากอินเดีย ทิมคุกกล่าวว่า Apple เรียนรู้แล้วว่าการพึ่งพาการผลิตจากประเทศเดียวมากเกินไปเป็นความเสี่ยง จึงได้เปิดแหล่งจัดหาชิ้นส่วนจากที่ใหม่ๆอย่างค่อยเป็นค่อยไป แม้ทรัมป์อยากให้ Apple ผลิตอุปกรณ์ในสหรัฐ แต่ดูเหมือนว่ายังไม่เกิดขึ้นในวงกว้างเร็วๆนี้ อย่างไรก็ตาม Apple เนี่ยให้คำมั่นว่าจะจัดหาชิปและส่วนประกอบอื่นๆในสหรัฐมากขึ้น เช่นการรับชิปจากโรงงานใหม่ของ TSMC ในแอริโซนาสำหรับใช้ใน iPad และ Apple Watch รุ่นล่าง Apple และ TSMC ประกาศลงทุนในสหรัฐหลายแสนล้านดอลลาร์ ตามแนวทางของรัฐบาลสหรัฐที่ต้องการดึงการผลิตเทคโนโลยีกลับประเทศ ทิมคุกยังกล่าวว่า Apple ใช้กระจกหน้าจอ iPhone จากผู้ผลิตในสหรัฐ ซึ่งน่าจะหมายถึง Corning และระบุว่า Apple จะลงทุนในสหรัฐถึง 5 แสนล้านดอลลาร์ใน 4 ปีข้างหน้า รวมถึงตั้งโรงงานผลิตเซิร์ฟเวอร์ AI ที่รัฐเท็กซัสอีกด้วย